안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ CHIQUITA และความไวรัลของรามยอนชีสที่น้องเนี่ยกินในรายการนั่นเองชิจิรามยอนนะครับของน้องแคนนี่ตอนนี้คนทยอยตามหากันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเลย ที่ไทยเองเนี่ยเขาบอกกันว่าในร้านสะดวกซื้อบางครั้งเนี่ยเข้าไปก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่ามันเหมือนจะค่อนข้างขายดีขึ้นมากกว่าเดิม และก็มีคนรู้จักในโซเชียลเนี่ยซื้อมาลองทานเขาบอกว่าไวรัลจาก CHIQUITA กันนะครับ เราก็เห็นว่ามีคนเนี่ยซื้อมาแล้วบอกว่าเห็นน้องแคนนี่กินก็เลยอยากกินตาม นี่แหละนะครับพลังของ CHIQUITA ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลจากเกาหลีใต้ไปสู่หลายๆประเทศกันแล้วไหนใครซื้อมาลองทานเพราะ CHIQUITA กันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ จากที่ลงคลิปไปเนี่ยแฟนๆของน้องแคนนี่หรือว่าแฟนของเบมอนที่เข้ามาดูคลิปช่องเราก็มีมาคอมเมนต์เหมือนกัน ว่าไปลองทานตามน้องแคนนี่มาแล้วเรียบร้อยอร่อยมากเลยเจ๊แคนเปิดโลกให้สุดๆจากที่ไม่เคยกินชีสมาก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมแวะไปซื้อมาลองกินตามน้องกันได้เป็นของบุนดักนะครับทุกคนชิจิบุนดักที่น้อง CHIQUITA บอกว่าอร่อยมากๆ และในตอนนี้เนี่ยทางแฟนคลับของน้องก็แซวกันว่าอร่อยจริง CHIQUITA ไม่ได้โกหกแน่นอน เพราะคลิปที่ในรายการเนี่ยเราได้เห็นว่าน้องกินอร่อยขนาดไหน และ CHIQUITA ก็ได้โชว์ให้ดูแล้วว่าเกลี้ยงถ้วยเลยในคัพนั้นนะครับหนึ่งถ้วยหนึ่งชามที่ CHIQUITA กินเกลี้ยงแบบไม่เหลือเส้นแม้แต่เศษหนึ่งชิ้นก็ไม่มี แถมยังเห็นรอยตะเกียบของ CHIQUITA เนี่ยที่กวาดไปกวาดมาปาดไปปาดมาคือมันเกลี้ยงของแท้เลย เขาก็เลยบอกว่า CHIQUITA เนี่ยกินเก่งจริงๆ เป็นคนที่เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของกินมากๆ ดังนั้นขอให้แบรนด์รามยอนเข้า CHIQUITA หน่อยเถอะ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเส้นๆแบบนี้น้องจะพรีเซนต์ออกมาแบบสุดกำลังแน่ และเชื่อว่า CHIQUITA อยากได้โฆษณาหรือว่าพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับของกิน เผลอๆเนี่ยอยากได้มากกว่าเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรด้วยซ้ำเพราะดู CHIQUITA จะ enjoy eating มากนะครับ แฟนคลับเขาก็แซวไปเลยหนึ่งแมตช์เดี๋ยวมาเราดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้ในอนาคตข้างหน้า ถ้าหาก CHIQUITA โตขึ้นแล้ว ถ้าหากปายหยางปล่อยให้เบมอนเริ่มลุยงานเดี่ยวกันแล้วเนี่ยแบรนด์ไหนเกี่ยวกับของกินจะเข้า CHIQUITA บ้างแต่เชื่อเถอะถ้าเข้าปุ๊บขายดีแน่นอนนะครับ